ชาวราศีพิจิกการเงินของพวกคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ ต้องบอกได้เลยว่าในช่วงเดือนนี้การเงินอาจจะมีความตึงเครียดมากๆอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่าดาวการเงินทำมุมตึงเครียดกับดาวเจ้าเรือนนะคะ ส่งผลให้คุณจะรู้สึกว่าติดขัดเหลือเกินในเรื่องของการเงิน การเงินไม่ได้ดั่งใจ การเงินอาจจะถูกแรงกดดันจากสุขภาพหรือว่าการทำงานด้วยนะคะ เช่นอาจจะมีสุขภาพกายหรือสุขภาพใจที่ไม่พร้อมในเรื่องของการทำงาน หรืออาจจะต้องหมดเงินไปกับการรักษาตัวอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าการทำงานของเรามันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลที่ดีในเรื่องของการเงินอะไรแบบนี้ ดังนั้นในช่วงเดือนนี้ถ้าหากรู้สึกว่าอะไรหลายอย่างมันยังไม่เข้าที่เข้าทาง เรายังโฮอะไรไม่ได้ ก็ขอให้ใจเย็นๆไว้นะคะ ตั้งสติของตัวเองให้ดีนะ ถ้าจะลงทุนหรือว่าเจรจาอะไรในช่วงนี้ ถ้าเลื่อนได้อยากจะให้เลื่อนไปก่อน ยังไม่อยากให้ลงทุนใหญ่หรือว่าทำอะไรแบบหุนหันพลันแล่นมากนักนะคะ เพราะอย่างที่บอกแหละว่าในช่วงเดือนนี้ดาวการเงินพวกคุณยังทำมุมตึงเครียดอยู่ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่มันก็อาจจะยังติดขัดไม่ได้ดั่งใจ ยังไงก็ขอให้ผ่านพ้นเดือนนี้ไปได้ด้วยดีแล้วกันนะ